คุณแพรรี่คิดยังไงกับประเทศเนปาลตอนนี้ ก็เข้าใจความอารมณ์ความรู้สึกของคนนะว่าทำไมมันมันถึงนำพามาสู่เหตุการณ์ที่มันเป็นแบบนี้ได้นะอารมณ์ความความไม่พอใจของคนนะฮะโดยเฉพาะคนคนรุ่นใหม่คนยุคใหม่แล้วก็ มันหมายถึงว่า อะไรอ่ะ มันมีหลายเหตุปัจจัยเนาะที่มันทำให้ความรุนแรงในระดับนี้มันเกิดขึ้นมาได้นะคะนะโดยส่วนหนึ่งก็ ก็ เจ้าที่ทหารเอ่ยตำรวจเอ่ยอะไรใดๆของเขาก็คือ หลังที่หลังจากที่มันมันมีการสูญเสียเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเขาก็เขาก็ไม่อยากให้มันไม่อยากให้ประชาชนสูญเสียมากกว่านี้มั้งเขาก็เลยแบบหันมาอยู่ข้างประชาชนนะหันมาอยู่ข้างประชาชนปุ๊บ ประชาชนก็เลยก็เลยมีความชอบธรรมในการที่จะที่จะล้มล้างรัฐบาลใช่ไหมมันก็เป็นการเอาคืนแต่ว่านั่นแหละใดๆแต่ว่าใดๆเรื่องความรุนแรงมันก็มีมันก็มีผลเสียนะครับมันไม่ใช่ว่าไม่มีผลเสียการ การเผาอาคารสถานที่นู่นนี่นั่นน่ะมันก็มันก็มันก็ต้องแลกมาด้วย อะไรอ่ะมันก็ต้องมาแลกมาด้วยต้องเรียกว่าอะไรนะ มันก็ต้องแลกมาด้วยความเสียหายทางเศรษฐกิจ นะคะ อันมหาศาลนะ อันมหาศาลมันเหมือนประเทศหยุดชะงักไปอ่ะ ใช่ไหมใครจะกล้าไปเที่ยวตอนนี้อ่ะบอกไปเที่ยวเนปาลไหมก็คงไม่มีคนไปอ่ะ ใช่ไหมล่ะ อืมมันก็ต้องใช้เวลาอีกเยอะอ่ะ ในการที่จะฟื้นฟูประเทศ แต่น่าจะอีกไม่นานคงกลับเข้าสู่ความสงบแล้วนะคะเพราะว่าเห็นว่าเขาไปเชิญอะไรอ่ะ เอ่อ คนที่เป็น เป็นศาลน่ะ ดิฉันเห็นอยู่แวบๆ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 ไม่ได้ตามข่าวทั้งหมดนะคะแต่ว่าพอเห็นอยู่ เชิญมาเป็นรักษาการนายกรัฐมนตรีชั่วคราวก่อน เดี๋ยวก็จัดให้มีการเลือกตั้งนู่นนี่นั่น นะคะ หลักๆมันมาจากเรื่องของความไม่พอใจเรื่องของความเหลื่อมล้ำ ความหมดหวังความสิ้นหวังของคน นะคนตกงานเยอะ คนตกงานเยอะ คนตกงานคนว่างงาน มีเยอะ รวยกระจุกจนกระจายนะคะและยิ่งยุคนี้มันมีโซเชียลมันปิดไม่ได้หรอก โซเชียลเห็นไหม ลูกหลานรัฐมนตรีเอ่ยอะไรเอ่ยใช้ชีวิตหรูหราถ้าใช้ชีวิตหรูหราจากการทำมาหากินก็คงไม่มีใครเข้าไปตั้งคำถามหรือมีใครเข้าไป เข้าไป มีปัญหาด้วยหรอกแต่ประเด็นคือ คนที่ร่ำรวยส่วนใหญ่มันดันเป็นคนที่มีตำแหน่งในทางการเมืองไงหรือเป็นลูกหลานของนักการเมืองอะไรเงี้ย ตำแหน่งสำคัญสำคัญก็สงวนไว้ให้กับ คนที่มีเส้นสายในทางการเมือง นะคนทั่วไปต่อให้มีการศึกษาก็ไม่สามารถเข้าเข้าถึงตำแหน่งหน้าที่การงานที่มันดีๆได้ มันก็เป็นที่มาของความไม่พอใจ และยิ่งไปแบนไปแบนโซเชียลอีก แทนที่จะใช้วิธีการในการที่จะ ที่จะรับฟังนะคะแล้วก็แก้ไข ดันใช้วิธีการแบบช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวมาปิดอย่างเงี้ย มันก็ไม่มิดหรอกมาแบนโซเชียลคนก็ยิ่งไม่พอใจติโชโซเชียลมันเป็นมันคือวิถีชีวิตแล้วนะกับคนยุคใหม่โดยเฉพาะคน Gen Y เนี่ย โซเชียลมันคือชีวิตเลยโซเชียลคือชีวิตคนรุ่นใหม่เนี่ยอยู่ได้เพราะโซเชียลนะ โซเชียลมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้ว คนมีความสุข ต้องยอมรับว่าคนมันมีความสุขจากการที่มันได้เล่นโซเชียล ใช่ไหมฮะมันโซเชียลมันเป็นแหล่งเข้าถึงข้อมูลความสนุกสนานความรู้หรืออะไรใดๆอ่ะมันสารพัดไปหมดอันนี้คุณไปปิดโซเชียล คนก็ไม่พอใจสิมันก็ถึงขีด อะไรเขาเรียกฟางเส้นสุดท้ายอ่ะ เออสุดจะทนก็ต้องเจอแบบนี้แหละ <laughs> ไม่ใช่สุดจะทนก็คนละทางนะสุดจะทนแล้วมันก็ต้องอย่างนี้แหละ เออโหดโหดอยู่โหดอยู่ โหดอยู่จากข่าวเห็นคลิปแล้วโหยหนี รัฐมนตรีรัฐมนตรีคลังอ่ะ ล่อนจ้อนเลยแก้ผ้าล่อนจ้อน กระโดด โดนเอาหินปาก็กระโดด ก็แล้วกระโดดสูงมากอ่ะกระโดดลงจะหนีลงแม่น้ำอ่ะสุดท้ายก็ สิ้นใจไปก่อน โหดมากเลย โหดมากโหดมาก ที่เนปาล โหดจริงอะไรจริง ประท้วงโหดจริงโหดจริงเผาหมดเลยอ่ะ แต่ก็อย่าชะล่าใจหมายถึงนักการเมืองอะนะคะอย่าชะล่าใจ อย่าดูแคลนความความไม่พึงพอใจของคนในสังคมต่ำเกินไป นะถ้าทำอะไรดีลดความเหลื่อมล้ำแล้วก็สร้างงานสร้างงานสร้างอาชีพให้คนน่ะ ใครจะอยากไปมีปัญหากับรัฐบาลไม่มีใครอยากมีปัญหาหรอก คนทุกคนก็อยากแค่รู้สึกว่าอยากมีอยู่มีกินมีชีวิตปกติสุขมีอยู่มีกิน ไม่อาจจะคัดขัดสนจนเกินเหตุ แต่ถ้าคนมันต้องทำงานเสียภาษีเยอะๆแต่วิถีชีวิตมันแบบ เหมือนเดิมอ่ะมันรู้สึกสิ้นหวังอ่ะคนจะตั้งคำถามแต่ถ้าเมื่อไหร่คนมีอยู่มีกินลืมตาอ้าปากได้คนจะไม่ตั้งคำถามหรอก คนจะไม่ตั้งคำถามหรอก แต่ถ้าคนไม่มีเริ่มไม่มีอยู่มีกินอ่ะปากท้องอ่ะสำคัญที่สุดพื้นฐานปัจจัยสี่ของคน ถ้าท้องมันอิ่มคนมันก็จะไม่มีปัญหาแต่เมื่อไหร่ว่าท้องมันเริ่มไม่อิ่มนี่แหละ เมื่อไหร่ท้องมันเริ่มไม่อิ่มนี่แหละมันจะมีปัญหาละ ท้องไม่อิ่มอ่ะ <laughs> เงินไม่มี เงินไม่มีท้องไม่อิ่มอ่ะเอาละมันจะเริ่มมีปัญหาแล้ว